สงกรานต์วันครอบครัว แต่เมื่อไม่ได้กลับบ้าน นุ๊กก็วีดีโอคอลอวยพรวันสงกรานต์พ่อสมจิตแม่ต้น โดยนุ๊กได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ครอบครัวสิริแวว ในทุกปีพวกเราจะสังสรรค์หรือรดน้ำดำหัวพ่อกับแม่ และพ่อกับแม่ก็จะพาไปรดน้ำดำหัวปู่กับย่า แต่ในปีนี้ซึ่งติดปัญหาอะไรหลายอย่าง พวกเราจึงไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่อย่างน้อยสิ่งที่ดีใจและมีความสุขมากในปีนี้ก็คือ นุกก็ยังมีเงินมีทองให้ท่าน เป็นตัวแทนที่นุกไม่ได้กลับบ้าน แต่ก็ไม่ลืมที่จะโทรวีดีโอคอลหา เพื่ออวยพรในวันสำคัญวันนี้ สุดท้ายอยากจะบอกว่ารักพ่อกับแม่และน้องมากๆเลยนะครับ ขอให้ครอบครัวเราดีขึ้นกว่านี้ และมีความสุขตลอดไปครับ แฮชแท็ก อะไรก็ไม่เท่าครอบครัว พรของพ่อแม่เป็นพรที่ประเสริฐที่สุดแล้วนะคะ สถานที่ที่อบอุ่นที่สุดก็คืออ้อมกอดของพ่อกับแม่ อะไรก็ไม่สำคัญเท่าครอบครัวจริงๆค่ะ